วันนี้เราจะมาทำแกงใบตูนใส่แคบหมูนะคะ ตอนนี้เราให้พ่อลงไปเก็บใบตูนก่อนค่ะ ฝนเพิ่งตกไปนะคะ เปียกหมดเลยค่ะนี่ ได้มาแล้วค่ะ อ่อนๆเลยค่ะ ยอดอ่อน อ่อนมาก จากนั้นเราก็มาซอยให้ละเอียดเลยนะคะ ซอยให้หมดเลยค่ะ มาตำเครื่องแกงกันต่อเลยค่ะ เครื่องก็จะมีพริกขี้หนู กระเทียม ตะไคร้ ก็เกลือชูรสใส่ตามลงไปเลยค่ะ โขลกพริกเสร็จแล้วใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่ใบตูนลงไปเลยค่ะ ต้มให้เปื่อยเลยค่ะ ผักเปื่อยได้ที่แล้วใส่พริกแกงลงไปเลย นี่แคบหมูที่เราจะใส่ตามลงไปค่ะ ชิ้นใหญ่ก็แบ่งเป็นชิ้นเล็กๆได้ค่ะ นี่ใส่แคบหมูลงไปเลยค่ะ คนๆสักพักหนึ่ง แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ใครชอบเปรี้ยวนิดนึงก็ใส่มะนาวไปได้ค่ะ ไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย พร้อมทานกันเลยค่ะ